ยุทธนาเนียมสุวรรณอยู่บ้านเลขที่ 40/1 หมู่ 11 ตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร ใช้บีคอมมา 7 เดือน พอเปิดกรีดไปประมาณสัก300เนี่ยหน้าเขียวมันจะไล่ตามลงมาเลยมันจะเป็นหน้าเขียวๆเปลือกมันจะนิ่มน้ำยางมันจะออก ดีขึ้น อ๋อต้นล้น
นี่รอบสองเลยนะ
รอบสองรอบสองรอบสองสำหรับวันนี้
ยาง นิ่มจริงนะ ปื๊ดเลย
เปิดเลยดูน้ำเลยเป็นเส้น
โอ้โห กรีดรอบสอง นะครับจะมาเก็บน้ำยารอบสองดูว่าจะได้น้ำหนัก อย่างไรนะครับจากการที่ใช้ Bcom นะครับ
มันจะไปยากหน่อยนึงมันจะฝืดๆมันจะไม่ลื่นเหมือน
ครับสวัสดีครับ
ต้องกัดฟันหน่อยนึง
มันจะไม่ลื่นเหมือนกับใช้บีคอม
มันจะไม่ลื่นเหมือนเพื่อนก็
เห็นไหม มองเห็นเลยว่ามันไม่นิ่มนวล
มัน ไปยากหน่อยนึง
มันไม่นิ่มนวลนะ ถ้าใช้ Bcom อย่านิ่มนวลกว่านี้
นิ่ม มันจะ ไม่ต้องออกแรงเยอะ
นั่นนะ
ประหยัดแรง
ที่ไม่ได้กรีดเนี่ย
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ Bcom แต่ที่กรีดซ้ำสองเนี่ยใช้ Bcom แก้วนี้ใช้ Bcom นะครับเขียนไว้แล้ว ใช้ Bcom นะครับ
ลองใส่ดูนะ เอาเต็มขนาดไหน
ได้ละพอละ
เยอะไปแล้วไหม เห็นไหมมันจะขาดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยดูลักษณะไม่เหมือนกันกับอันนู้น
ไหนเนี่ย
ไม่เหนียว
เห็นไหม มันจะหลุดแล้ววิ่งลงเร็ว
อันนี้คือไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ แก้วนี้นะครับไม่ได้ใช้ Bcom นะครับ แล้วตอนนี้ไม่ได้ใช้ Bcom นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับตัวที่ใช้
กะละมังใหญ่เนี่ยนะ
ครับ
โอ้พอ
อีกหน่อย
โอเค
โอเค
ไม่ได้ใช้ Bcom นะครับเราจะดูน้ำหนักว่า เป็นอย่างไรนะครับ ประมาณ3ขีดเกือบ3ขีดครึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะดูของ Bcom นะครับ แก้วนี้นะครับ ต้นที่ใช้ Bcom นะครับแก้วเท่ากันนะครับ แก้วเท่ากันนะครับ เราจะดูว่ามันจะต่างกันไหมนะครับ อันนี้ใช้ Bcom นะครับ อันนี้เกือบ4ขีดนะครับขายนิดเดียวได้4ขีดน้ำหนักมากกว่าที่ไม่ได้ใช้ ครับ แต่ของที่ไม่ใช้เมื่อกี้ได้3ขีดเกือบครึ่งอีกนิดเดียว นะครับก็จะอยู่ต่างกันครึ่งขีด นี่นะครับเพื่อให้เห็นว่า ของที่ใช้ Bcom กับของที่ไม่ใช้ Bcom มันต่างกันอย่างไรของที่ใช้ Bcom มันจะได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าในเมื่อได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าแก้วเท่ากันนะครับขนาดเท่ากันแต่ช่างตัวเดียวกัน มันก็จะมีความต่างให้เห็นว่าการใช้ Bcom เปอร์เซ็นต์น้ำยางได้มากกว่า จึงหนักกว่านะครับ